เป็นข่าวช็อกวงการกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับซุปตาดังหลี่อี้เฟิงนะคะที่ถูกตำรวจจีนรวบจับ ดำเนินคดีในข้อหาซื้อบริการทางเพศหลายครั้งนะคะ เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะรายงานว่าหลี่อี้เฟิงซุปตาตัวท็อปจากแดนมังกรถูกตำรวจจับกุมฐานซื้อบริการทางเพศหลายครั้งซึ่งถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายในจีนการจับกุมดังกล่าวจึงกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงของจีนโดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวลือหนาหูว่านักแสดงชายแซ่หลี่คนหนึ่งมีพฤติกรรมชอบซื้อบริการทางเพศจากข้อมูลต่างๆทำให้ชาวเน็ตและก็สำนักข่าวหลายแห่งนะคะเชื่อมโยงไปถึงหลี่อี้เฟิงนักแสดงชายชื่อดังวัย 35 ปี อย่างไรก็ตามนะคะทางสตูดิโอของหลี่อี้เฟิงก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวโดยยืนยันว่านักแสดงหนุ่มปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพยึดมั่นในบรรทัดฐานทางศีลธรรมพร้อมกับขอให้สื่อนั้นช่วยลบข่าวลือดังกล่าวทิ้ง ต่อมาค่ะในวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานะคะตำรวจปักกิ่งก็ได้ออกแถลงการณ์บนเวยป๋อนะคะว่าได้ควบคุมตัวนักแสดงชายแซ่หลี่ฐานซื้อบริการทางเพศหลายครั้งซึ่งถือว่ามีความผิดทางอาญาทำให้หลายคนนั้นคาดเดาว่าจะใช่นักแสดงที่เคยตกเป็นข่าวลือหรือไม่จากนั้นไม่นานทางสถานีโทรทัศน์ CCTV ก็ได้ออกมายืนยันค่ะว่านักแสดงชายคนดังกล่าวคือหลี่อี้เฟิงจริง สำหรับหลี่อี้เฟิงถือเป็นนักแสดงชายระดับท็อปของจีนมีผู้ติดตามบนเวยป๋อกว่า 60 ล้านคนเขาเริ่มต้นเส้นทางบันเทิงจากการประกวดร้องเพลงค่ะจากนั้นก็ได้ลองงานด้านการแสดงนะคะจนมีผลงานโด่งดังมากมายอาทิซีรีส์กระจกสองนครานะคะมหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพรวมถึงเพิ่งรับบทเป็นประธานเหมาเจ๋อตุงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ในวัยหนุ่มในภาพยนตร์เรื่อง The Pioneer ซึ่งเป็นภาพยนตร์ฉลองวาระ 100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลี่อี้เฟิงถือเป็นนักแสดงชายที่มีภาพลักษณ์ขาวสะอาดเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมและบริจาคให้มูลนิธิต่างๆเป็นประจำเขาเคยได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนและรางวัลบุคคลตัวอย่างจากหลายๆเวทีชื่อเสียงโด่งดังนี้นะคะทำให้เขามีโอกาสร่วมงานกับแบรนด์ดังมากมาย อย่างไรก็ตามหลังจากข่าวการจับกุมเผยแพร่ออกไปนอกจากนักแสดงหนุ่มจะถูกถอดถอนออกจากละครและโฆษณาแล้วแบรนด์สินค้าหลายแบรนด์ก็ยังแห่ยกเลิกสัญญาไม่ว่าจะเป็นเจินกวาลี่แบรนด์นมเปรี้ยวชื่อดังพราด้าแบรนด์หรูชั้นนำของโลกนะคะพาเนรายนาฬิกาหรูสัญชาติอิตาลีและอื่นๆอีกมากมายค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะสำหรับหลี่อี้เฟิงนะคะซึ่งถือว่า เป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงจีนนะคะ ทุกคนค่ะสามารถที่จะผิดพลาดกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมรสุมหรือวิกฤตในชีวิตนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากตัวเรานะคะแต่เมื่อเรารู้แล้วก็แก้ไขนำข้อผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนเพื่อเตือนสติให้เราดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทและมีสติค่ะ ทางช่องต้องขอแสดงความเสียใจและขอเป็นกำลังใจให้หลี่อี้เฟิง ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS CHANNEL กันด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ก็กดติดตามไว้ด้วยค่ะ หากอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ เพียงดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ